โอ้ยแล้วมันเกี่ยวอย่างกับการประกวดด้วยนะ
งานอดิเรก อ้าวเวลาจับสายไฟหาลังเทียมันไฟลงกามันก็ช็อตจังสิ
โอ้
ก็เต้นได้ค่ะ
น้ำสอดมาตัวอ่ะเชิญ
ค่ะ
สร้างว่างได้เนาะ
ครับ
อาเตรียมนะคะวันนี้ฉันสวมวิญญาณเป็นครูแล้วนะคะ
อาพระ
ครับ
อาแดนค่ะวันนี้จะพาเต้นหนึ่งแปดในท่าที่มีชื่อว่าชวนน้องไปร้องไห้ค่ะ
ท่าอย่างครับ โอ้ชวนน้องไปร้องไห้
มีทามีซื้อ
ค่ะ เอาดูดีๆค่ะ
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้
สามสี่ พี่โคค่ะ
ครับผมโคศกนะครับเห็นว่ากัน
ฉันว่า โคศกค่ะฉันว่ามันกอยไปนิดนึงขอดนตรีให้ฉันนะคะ
ขอดนตรีป่ะครับไอ้เฮ็ดดนตรีเพิ่นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปยังเจ้านั่นล่ะ
ดนตรียัง
โอ้ดนตรีเพิ่นไปขี่นั่นนะให้บ่บ่มีผู้นั่งเลยนั่นให้บ่นั่น
ดนตรีจะได้เนี่ย
โอ้เอาปากเฮ็ดดนตรีไหม
เป็นตาได้ง่ายป่ะคะ
เอากิน
beatbox ไหมครับ
บีบอก
ค่ะบอกบอกแบกแบกขันเอาวะค่ะ
beatbox
บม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 
เดี๋ยวสักวันค่ะ
บม
โทษนะคะ ฉันนี่คู่ฝึกระดับภาคนะคะ บอกต้องว่ามึงเสียกูมาเต้นที่เสียงหมานี่สิคะ ขอดนตรีครับว่ามันขอเสียงหมาจังสี่เฮ็ดจังสี่มันดูถูกฉันนะคะใครจะเป็นจังสี่นี่ไกลหนีไกลๆตีนกูเลยนะคะ
ได้ซ้ำนี้ นางตีพอบ่เพิ่นบ่ว่าง
ฉันนี่คู่ฝึกระดับภาคครับว่าคู่ฝึกการกุศลพ่อจีน้อยเฮ็ดซ้ำนี่กับทุเฮ็ดจังสี่นี่หนีไปไกลๆเลยนะคะ
เพิ่น เพิ่นบ่
กูว่าเล่นน้ำสูค่ะสุภาพกันเฮ็ดเอาเองเลย
ใจเย็นเจ๊
มา
ใจ
ค่ะฉันนี่คู่ฝึกระดับภาคมีค่าตัวไรล่ะ
ประกวดก่อน นางงามมาประกวดก่อน
ใจเย็นเจ๊
ไม่ต้องมาบอกว่าขันค่ะฉันนี่คู่ฝึกระดับภาคอีดีค่ะ
ใจ เจ๊ ย้อนเจ้าละ ผู้เขาประกวดผมอย่างนี้เลย
บ้านเราที่ว่างกว่าก็สวัสดีพี่นะบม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 
ผู้นี้ระดับภาค แล้วสิมาเฮ็ดจังสี่ใส่ฉันนะคะฉันบ่มักฉันบ่ชอบค่ะ
เอากิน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 
กู กูว่ากูมั่นใจมันตีละผ้า มันกินได้จะได้กินแมงมันกับบ่เบีย
โอ้
กูว่าเสียดายเจ๊
สงสัยมันบ่รู้เด้อเนาะไอ้เนาะ
ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด
เหลือแตะขาด
ว่าแม่นมันไปสยอหักแล้วที
โอ้เห็นบ่เจ้าเด้อเจ้าเนี่ยเฮ็ดเสียมาเลย
เสียจังไง
เห็นบ่ผู้เขาประกวดสิมาแสดงความสามารถกันนี้เมื่อไหร่เจ้ารับผิดชอบเลยทดสอบความสามารถเพิ่นอย่างอื่นเลย
ทดสอบ
ครับ
นางงาม
ครับ
บ่ยาก อ่าต่อไปนางงามห้องที่ผ้าทดสอบภาษาอังกฤษ
โอ้ทดสอบภาษาอังกฤษบ่
แม่น เตรียมตัว อ่ะกล่องเอิ้นหยัง
กำลังค่ะ
ง่วย โอ้ยแห้งหนุ่มด่างเงยเนาะ
มันเป็นตะเกียบ
มึงก็ฟังในภาษาอังกฤษกล่องนี่เขาเอิ้นหยัง
อ๋อบล็อก
การออกเสียงภาษาอังกฤษออกมาชัดเจน เบิ้งสีหน้าสีตาออกเสียงออกเส้นมันถึง บวก ว่าเบิ้ง
เบิ่งไว้
บอก ถึงบ่คะ
จำเสียงนี้ไป
ค่ะ
ผมภาษาอังกฤษวางไหน
แห่ค่ะ
การออกเสียงภาษาอังกฤษภาษาเกณฑ์นี่เบิ้งสีหน้าสีตา แฮ่ ว่าเบิ้ง แฮ่ ไข่ภาษาอังกฤษวางไหน
Egg.
การออกเสียงมันสิชัดเจนมึงชี้หน้าชี้ตาพร้อมบ้องเสียงพร้อม เอ้ย ว่าเบิ้ง
Egg.
ต้องกัดขวด
พวกกูตื่นวันหมาปั้นปากอีกกันกู หนึ่งสองสามสี่ อ่ะ สี่ภาษาอังกฤษวางไหน
บลูค่ะ
โอ้
วัดปี
Four. Four.
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
แม่มถือฟ้ามือเมียหูจักเลย
เปียทีเดียวโฟขนาดปะ
<laughs>
เอานางงามจำเสียงนั้นไว้ถ้าผมยืนไม่ใช่ปากผู้ใดผู้นั้นก็ว่าคำนั้น เข้าใจปะ
เข้าใจแล้วครับเนาะ
อาเตรียมตัว
ใส่ไม้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเด้อครับ อ้าว music
โอ้ยมึงสิเต้นหยังก็ดอกกระเดียดแต่เดี๋ยวนี้แหม่ คันมึงมักเต้นมึงไปเต้นตัวหุ่นไปหนาตู้หุ่นไปไปเต้นน้ำมูกกระเทยไป กูจะได้ว่าย้ำไหนเดี๋ยวนี้แหม่
ขอโทษลืมเข้าไปกำลังมวน อาเตรียมพร้อม
อ่ะ
บอก บอกบอกบอก บอก บอกบอกบอก บอก บอกบอก
ตายแน่แม่
มึงสิตายบ่ มึงคือมันมาจอดแต่กูบอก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 แต่เดี๋ยวนี้แม่งมึงไอ้ผือแดดน้ำนั่นไปหยังจะมาบอกบอกบอกอยู่นี่ตี
บอก
โอ้อีปอบนี่แม่ของกู
โอ้
โทษ
ของไปของมัน
ลืมข่าว
ของไปของมัน
แฮ่
เออ
Egg.
แฮ่บอกบอกแฮ่
Egg. Egg.
แฮ่บอก แฮ่บอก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 
โอ้ยเซ่ เศร้าเนี่ย แล้วแม่นพระเจ้าพากันเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้ว้าย เฮ็ดหยังว่าเป็นเก้าว่าเป็นสิแตกเฮ็ดหยังปันหมากัดกันเว้ยเศร้าเด้อบ่เนี่ย
โฟ
เว้ย มันว่าทันวานะหมู
กูเศร้าแล้ว มาโฟ กูตื่นมากวนงูเห่า
โอ้ย
แต่คนกับเป็นตะยานพอแห้งเหรอ
มันกับถ้าเดี๋ยวว่าน้ำมูเนาะ
เนาะ
แย่แย่แย่เจ้าเลยเศร้าเศร้าหนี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 เฮ็ดหยังบ่เป็นก้าวดอกเจ้าเดี๋ยวผมสิพาเพิ่นเฮ็ดเอง
เอาเอา
ผมจะทดสอบความสามารถ โดยการสิพาหมอเจ้าเล่นเกม
เล่นเกม
เล่นเกม
อ่ะพนักงานครับขออุปกรณ์ครับ เกมนี่มีชื่อว่าเกมกระแทกแตกเร็ว
มันแต่เสียวแท้
แม่นครับ
กระแทกกันไหน
เกมกระแทกแตกเร็ว ไม่ยังละปะเนี่ย ไม่ยังข้อแข็งปะเศร้าเลยมัน
จะสิมาหยุ่งน้ำขันก่อนค่ะ
เป็นหยัง
ฉันมีคู่ฝึกระดับภาคนะครับมาเป็นเด็กเก็บบอลค่ะ ลงไปมันกูหักทางบอกเลยค่ะ ปลาหมึกสามตัวกูซัดใส่ทีเดียวเขาบอกมา เราเลี่ยเบิดแล้วสองข้างค่ะ เหลือตัวสุดท้ายเกียบมันสันกืนค่ะ เอาปลาหมึกมาขึ้นค่ะพร้อมลูกโป่งค่ะ
โอ้ย
นี่นะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะอยากอุปกรณ์ครับผม โอ้ยหนีแน่นะค่อยแข็ง
กูป้องกันวะ
อ่ะกติกาไม่อยู่ว่า นางงามทุกคนต้องมีลูกโป่งพลลูกครับผมอ่ะอ่ะอ่ะลูกโป่งพลลูกแล้วก็เอาลูกโป่ง มัดไปที่เอว แล้วผู้เล่นอยู่ทางหลังก็ทำการกระแทกลูกโป่งผู้เล่นอยู่ทางหน้าครับ
โอ้ยเด้าก็ว่าเด้าดูเนี่ย
เดาจังไดคำว่าเดามันเป็นคำบสุภาพใส่คำว่ากระแทกแทนครับ
เอากระแทกดิเอากระแทกก็กระแทก
ครับ
ไผจิถึกกระแทกก้อนล่ะคะ
เจ้าละครับ
เอาถือว่าพูดข้างหน้าพูดข้างหลังต่อไป
ครับ
เนาะ
อุ้ย เอาพวกไม้มากระแทกว่าได้ติค่ะ
เอากติกาเลี้ยงแถวกันนั่นสิแล้วครับคือผู้ทั้งหลังต้องกระแทกครับ
โอ้ยเนาะ
ไผ
กระแทก
แม่น
ไผแทกก่อน
เจ้าละกระแทกครับ
ฉันตี
แมนครับ
เมียงคือบนอบันนี้
เป็นหยังสิบ่คือเดี๋ยวนี้
กูกับบ่เคยแทกเขามิแต่เขาแทกกู
อ่ะเคยบ่เคยก็ตามสั่งอ่ะ
กูเงิน กูเงินปูมันแทกมึงนะเนาะ
โอ้ย คือฝืนแท่นอ
เอาเอาเอากูกับฝืนคือกันนั่นละ
เออ
คืออยู่
เอ้ย เอ้ย
โอ้
เย็ดแม่
อุ้ย
ขนาดว่าเคยด้วยนี่
มีการลุ่นของจากกวางพร้อมเย็ดนี่
อ่ะไปทางหลังครับไปต่อแถวทางหลังครับอ่ะพูดต่อไปครับ
แม่ บ่แม่นกูสิมักจังสี่ละตี
อ่ะ
ไผ
เออ
ใส่ผู้แทกคอย
พูดทางหลังครับ
มา มาว่างบ่ถือคู่เทบัดนี่
ห้ามผิดกติกาด้วยครับใส่เอวกระแทกอย่างเดียว
เปลี่ยนผู้ใหม่บ่ได้ตี
ห้ามใส่ส่วนอื่นกระแทกอ่ะก้มลงครับ
มันมี
คือบ่นอ
เอวกระแทกครับเอวกระแทก
อ้าวโอ้ย
เอาเอว
เอา เอ้ย
โอ้ย
เอา
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยมาเบิงหมาพุดเดินเสื่องรถไว้เลยเด้อ
โอ้ย
โอ้ย อัน ตะเลียวง่ายบ่เกาะ เฮ็ดนี่หยังกองจองกองจองอยู่ เงี้ยปวดเอว เอาเอาไหม
อ่ะแทกครับ
เอาจับให้อ๋อ
เอ้ย
โอ้ย เห็นหน่อยๆจังสี่ลงหัวเด้อนี่ เท้าเขาเป็นกันเลยเด้ มึงอย่าสะลืมบุญคุณด่ากูนะ
อุ้ยมีการท่วงคุณอ่ะ
โอ้ยคุณคุณนะ
กระแทกเลยครับ
เอาไปนี่
เอา
อ่ะ
เอา
เอา
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เชือดนิ่มๆแบบว่าไม่เสียง
เก่งแค่หน่อย
อ่ะ คนต่อไปเชิญครับ
อ่า
ฉันเตะ
แม่นแล้วครับผม
เอาเลยค่ะพี่หลอดจัดเต็มค่ะ
นี่
เอา
นี่กู
เอี่ยง
แม่งอีกล่ะ
ไม่ยัง
กูเอง
อุ้ยมึงเฮ็ดไปว่าหันแหม่มึงเดาไปว่าหันแม่ที่กูแหม่
จะสร้างเมียกูเมีย
อุ้ย
เออ มันห่วงเมียเนี่ยเด้โอ้ย
โอ้ยหามึงเอ้ยมึงยังเรียกกระโดดแทนควร นี่มันการแสดงนี่นี่แม่
แม่นอยู่
มีแต่แต่กระถ้อยทั้งนั้นนี่นั่น
แม่น
กระเทยเองเด้อเท่ารอตอนนั้นน่ะ
อุ้ย
ไว้ทอแขนนี่
อุ้ย
แต่พี่บ้ามันยังสี มึงขึ้นไล่แต่บ่ห้องหน้าขึ้นกูสิเล่า
อุ้ย
โอ้ยนี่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 ไปไกล
มึงขึ้นไล่บ่ลงไปเดี๋ยวเจอกู
มึงใส่กับกู
แน่นอน
เจ้าเสียหนังเพิ่น
นี่นี่นี่
โอ้ย นี่
ลงไปเดี๋ยวเจอกูแน่นอนล่ะ
พี่หลอดขาจัดเต็มเลยค่ะไม่ต้อง
ซ่อมไอ้ห้านี่ก็ได้
ขึ้นแห้งเถอะบุ
ไม่ขึ้นกัด
แต่ผัวบอกกูพิษตับว่าแห้งกูหรอแมว
แต่เขาว่าอยู่ดอก
กูเสียหายนะบอกแบบนี้แม่
ครับ
โอ้ยบอกกับบอกคักโพด คนนั่งเบิ่งมันหน่อยๆเนาะคอยเสียหายหลายได้เชิญจะวางได้เอาเชิดบอกแบบนี้คอยเสียหายคือจะวางได้เอา
แม่นความมันนั่นแหละ
มึงมาเศร้า
เอาเล่นต่อ
หาแล้วอีกแล้ว
ว้าย ว่าแล้วว่าแล้วไอ้เดียว
แฟนเพลงพี่น้องผู้เกียรติครับผมและนี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆจากทีมงานศิลปินภูไทครับนำมาเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศความสนุกสนานนะครับสร้างสรรค์เสียงหัวเราะเฮฮาให้กับแฟนๆขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ